เอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาทำขนมง่ายๆกันดีกว่านะครับเป็นขนมที่ทานกับน้ำชายามบ่ายได้สบายๆรับรองว่าชอบแน่นอนนะครับจะเป็นบิสกิตครับบิสกิตตัวนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับสโคนแต่จะทำง่ายกว่าและก็ใช้เวลาน้อยกว่านะครับตัวนี้ก็คืออัลมอนด์บิสกิตครับส่วนประกอบไม่มีอะไรยากมากมายเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นอะไรเราควรจะเซตเตาอบของเราให้ดีซะก่อนนะครับอันนี้เนี่ยนะครับใช้ไฟค่อนข้างจะสูงนิดนึงคืออยู่ที่ 220 องศาเซลเซียสแต่ว่าเราจะใช้เวลาอบไม่นานนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่านะครับก็มีแป้งอเนกประสงค์มีผงฟูนะครับใส่รวมกันก่อนเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปร่อนนะครับมีเกลืออีกเล็กน้อยนะครับที่เหลือก็จะเป็นผงอัลมอนด์ผงอัลมอนด์ป่นเนี่ยเราไม่ต้องร่อนแล้วดูสัดส่วนนะครับจะเห็นเลยว่าอัลมอนด์ป่นค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นก็พอจะเดารสชาติออกได้แล้วใช่ไหมครับว่าอัลมอนด์บิสกิตสูตรนี้จะหอมมันด้วยรสชาติของอัลมอนด์อย่างแน่นอนนะครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับพลก็จะร่อนเจ้าตัวแป้งนะฮะแล้วก็ผงฟูแล้วก็เกลือนะครับเข้าด้วยกันครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะผสมส่วนประกอบของอัลมอนด์ป่นลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับแล้วขูดผิวส้มลงไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับส่วนประกอบตรงนี้นะครับเป็นของแห้งเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูของเหลวดีกว่านะครับก็จะมีไข่1ฟองนะครับใช้ไข่ทั้งใบนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีนมสดครับมีน้ำมันรำข้าวอีก 5 ช้อนโต๊ะนิดๆนะครับนี่แหละครับเอาละครับเวลาที่เราทำเบเกอรี่นะครับแล้วเราใช้น้ำมันรำข้าวแทนเนยหรือเนยขาวนี่นะครับแทนไปได้เลยครับผลลัพธ์ที่ออกมาพลจะบอกว่าดีและที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วยครับเพราะว่าทำให้เราหลีกเลี่ยงจากการเสี่ยงภัยของพวกไขมันทรานนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ไปเพิ่มคอเลสเตอรอลให้กับเราด้วยนะครับเอาละครับคนให้เข้ากันครับส่วนประกอบนะครับที่เป็นของแห้งนะครับผมก็จะคนให้เข้ากันเช่นกันนะครับใส่สัดส่วนที่เป็นของน้ำเนี่ยนะครับลงไปทีละครึ่งครับคนยากนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ ด้วยความที่เขาเป็นบิสกิตครับการที่จะต้องเนียนเรียบเป็นเค้กเนี่ยมันไม่ใช่นะครับใกล้ที่จะเสร็จแล้วครับแล้วล่ะนี่ครับส่วนที่ออกมาได้นะครับจะเป็นคล้ายๆประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะเอาเข้าอบผมจะทิ้งไว้ประมาณ5นาทีให้ทุกอย่างเนี่ย เขาดูดซึมตัวของเหลวเข้าไปก่อนนะครับโดยเฉพาะอัลมอนด์นะครับหลังจากที่เราแช่ไว้ในส่วนประกอบที่เป็นของเหลวเขาก็จะพองตัวขึ้นนะครับแล้วจะอิ่มตัวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพักเขาไว้ประมาณ5นาทีครับดูนะครับหลังจากที่พลทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับส่วนผสมของอัลมอนด์เขาก็จะพองตัวแล้วเขาก็จะหนาขึ้นเดี๋ยวเราจะเข้าอบแล้วครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมใช้ถาดอบที่ไม่ได้เป็นแบบพลของพลจะเป็น non-stick นะครับพลก็เลยสามารถวางตัวขนม ตรงกับบนถาดได้เลยนะครับแต่ถ้าเผื่อไม่ใช่เป็นถาดแบบนี้ก็แค่รองกระดาษไขก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับเราก็จะทำให้ชิ้นเท่าๆกันผมใช้ที่สกู๊ปไอศครีมช่วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็จะใช้น้ำตาลทองธรรมชาติตัวนี้เนี่ยนะครับโรยหน้าขนมนะครับให้ตัวหน้าขนมของเราเนี่ยมีสีที่สวยครับจะต้องบอกว่าน้ำตาลทรายตัวนี้นะครับนอกจากมีสีสวยแล้วนะครับพลยังได้ประโยชน์ของฟรุตโตสด้วยนะครับที่มีอยู่ในเจ้าตัวน้ำตาลตัวนี้ครับเอาแล้วล่ะอัลมอนด์บิสกิตของพลพร้อมที่จะเข้าอบแล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เราใช้ไฟค่อนข้างสูงนะครับแล้วผมห่วงนิดนึงว่าหน้าขนมของเขาจะสีเข้มนะครับวิธีการเข้าอบของผมเนี่ยนะครับผมเลยเอาถาดชิ้นหนึ่งเนี่ยวางไว้ด้านบนหน่อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมของเราสีเข้มเกินไปครับแล้วเข้าอบโดยใช้เวลาไม่เยอะครับแค่ 12 นาทีแค่นั้นเองนะครับเอาละครับโอ้ระหว่างที่คอยนะฮะปกติแล้วจะต้องบอกว่าเวลาที่เราทานพวกบิสกิตหรือพวกสโคนอะไรพวกนี้นะครับจะให้อร่อยที่สุดเลยเนี่ยครับเราต้องทานกับครีม ซึ่งครีมเนี่ยเขาเป็น dairy product นะครับเราควรจะเก็บไว้อยู่ในตู้เย็นนะครับพูดถึงตู้เย็นลองดูนะครับวันนี้ตู้เย็นที่นี่เนี่ยนะครับสวยมากเลยเพราะดูดีไซน์ของเขาเขาจะเป็นกระจกนะครับ อ้าวเสียงเตือนแล้วครับมาดูขนมกันดีกว่าครับอุ้ยออกมาขนมสีสวยมากเลยครับแล้วก็เสมอกันทุกชิ้นด้วยนะครับเวลาที่เขาร้อนๆเราควรจะพักเขาให้เย็นตัวลงนิดหนึ่งนะครับเอาลงบนตะแกรงนะครับความร้อนด้านล่างจะได้ ระบายได้ครับเอาแล้วล่ะครับก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราควรจะพักให้อุณหภูมิเขาเย็นลงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเสิร์ฟครับเวลาที่เสิร์ฟก็บอกแล้วครับว่าเราสามารถทานได้กับวิปครีมทานได้กับแยมก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอัลมอนด์บิสกิตนะครับเมนูง่ายๆคุณลองทำดูนะครับเหมาะมากเลยที่จะเป็น ของว่างยามบ่ายทานกับน้ำชานะครับ